สวัสดีครับวันนี้พามาชมที่ดินติดลำธาร น้ำใสๆ ที่ตำบลเขาเพิ่ม ฮ่าสวยใหญ่นี่ เป็นไง นี่ลำธารสวยกว้าง100 เมตร เศษติดลำธารเนาะนี่เขาเพิ่ม สวยมากครับที่ดินแปลงนี้ เหมาะสำหรับ ซ่อนเมียน้อยครับ <laughs> คุณเล่นพี่คุณเล่นเนาะนี่เรามาชมลำธารน้ำใสๆฮะ นี่ถูกจริงทั้งวิวทั้งได้ทั้งวิวเขา ทั้งน้ำ
ค่ะ
จ้าเอ๋สวัสดีครับอุปโลอ่าฮะ
นะคะ ที่จะภาพมา
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านบนนะเดี๋ยวให้ชมลำธาร ไปพลางๆก่อนสัก 2-3 นาทีครับ นี่ลำธารน้ำใสๆ ใส เย็นเยือกเลยครับพี่นี่ตำบลเขาเพิ่มเนาะเราไปข้างบนดีกว่าไป
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับปูนะคะวันนี้มีที่ดินติดน้ำมานำเสนอนะคะ ที่ดินจำนวน8ไร่นะคะขายในราคาไร่ละ2ล้านบาทเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะตอนนี้เราอยู่ท้ายแปลงนะคะด้านที่ติดน้ำนะคะนี่เห็นไหมคะ คือด้านนี้มันจะมีผักตบนะคะแดงอยู่ตรงรั้วลวดหนามนะคะเดี๋ยวเราจะเอารถแมคโครมารื้อผักตบออกให้นะคะเห็นไหมคะ แล้วก็อีกด้านนี้นะคะเดี๋ยวคุณสมานกำลังแพนก็นะคะอีกด้านนี้นะคะ
Okay.
ซึ่งจะเห็นตรงแดนตรงรั้วคาวบอยนะคะนี่ค่ะ
Okay.
อันนี้คือด้านหลังติดน้ำนะคะกว้าง110 เมตรนะคะ
ฮะเดี๋ยวตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นคาวบอยฮะเดี๋ยวเราจะไป ยกกองถ่าย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะไป
ยกกล้องครับ
ดู
ไปรีวิวให้
ในแปลงเลยค่ะ
เห็นว่ารั้วคาวบอยเนาะอยู่ด้านโน้น ด้านหนึ่งลวดหนามด้านหนึ่งคาวบอยสวยใหญ่ครับแปลงนี้สวยน้ำ ลำธารน้ำใสๆฮะ
น้ำที่ไหลมาจากน้ำตกโกอีดกตำบลชะอมนะคะ
ไหลมาจากต้นน้ำลำธารก็คือที่ตำบลชะอมนะอันนี้เขาเพิ่มเขตติดต่อกันฮะระยะทางประมาณ10 กิโลระยะเส้นทางของน้ำเนาะมาถึงแปลงนี้พอดีนะฮะสวยใหญ่8
ว้าว
ไร่
8 ไร่ขายราคาไร่ละ2 ล้านนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราตัดแปลงข้างบนต่อนะคะ
ปกติจะไม่มีนะปกติโอ้โห2 ล้านกว่า3 ล้านนะติดน้ำนะถ้าติดน้ำอย่างนี้จะราคาจะโดดเลยแต่แปลงนี้
ใช่แล้ว
แกเอาแค่นี้ราคาเน็ตแกบอกราคาเน็ต
ราคาในนี้นะคะพร้อมโอนค่ะ
พร้อมโอนไม่มีการต่อรองเนาะไม่
ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
แกอยู่แค่แกบอกไม่บอกผ่านไม่บอกอะไรใดๆสิ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวไปด้านบน
ด้านบนกลางแปลงเลยค่ะวิวสวย
เดี๋ยวไปชมวิวเนินที่สวย
Okay.
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูแดนนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะรั้วคาวบอยฝั่งนี้นะคะถ้ายืนอย่างนี้ฝั่งซ้ายมือจะเป็นรั้วคาวบอยนะคะแล้วถ้าขวามือจะเป็นรั้วลวดหนามนะคะกว้างติดน้ำนะคะประมาณโดย110 เมตรค่ะ อันนี้คือท้ายแปลงนะคะ
Okay.
เดี๋ยวปูจะพาเข้าไปชมด้านกลางแปลงค่ะซึ่งจะเห็นวิวภูเขาด้วยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะด้านนี้ นี่ค่ะ ของเราจะมีต้นจามจุรีใหญ่นะคะ อยู่ประมาณ 4 5 6 ต้นนะคะ แล้วก็มีต้นสักตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ
Okay.
ต้นจามจุรีนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จามจุรีค่ะ ต้นไม้ใหญ่จะอยู่ท้ายแปลงนะคะ วิวสวยๆเลยค่ะ ติดน้ำด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ต้นจามจุรี แล้วก็ด้านนี้ก็เห็นเขานะคะ เห็นไหมคะ ซึ่งจะเป็นวิวภูเขาหมดเลย
ไปครับ เดี๋ยวไปชมกลางแปลงเนาะ ให้ชมวิวภูเขานู่นมองเห็นแล้วแป๊บ
ตอนนี้นะคะ ปูมายืนอยู่กลางแปลงนะคะ เห็นไหมคะ จะเห็นวิวภูเขาเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่แปลงนี้ไม่ต้องถมนะคะ เพราะว่าเป็นที่ slope ลงไปหาคลองนะคะ แล้วก็การเดินทางนะคะ จากถนนสี่เลนเส้นบ้านนาแก่งคอยนะคะ อยู่ห่างจากถนนสี่เลนเส้นบ้านนาแก่งคอยแค่เพียง3 กิโลครึ่งค่ะ เข้ามาจากถนนคอนกรีต
Okay.
แล้วก็ถึงแปลงจากเป็นถนนดินนะคะ แล้วก็ที่ดินนะคะจำนวน 8 ไร่นะคะ ขายในราคาไร่ละ 2 ล้าน ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ถ้าใครสนใจแบบที่ดินแบบที่เงียบสงบและธรรมชาตินะคะ แปลงนี้ถูกใจแน่นอนค่ะ เงียบมากค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเอารถแมคโครปรับแต่งพื้นที่นะคะ ให้ดูสวยงามค่ะ แล้วก็นะคะ เห็นไหมคะ จะมีรั้วคาวบอยของเรานะคะ ล้อมไว้แล้วค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือคาวบอยนะคะ ถ้าขวามือของปูจะเป็นลวดหนามนะคะ ลงไปหาคลองเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาเหมือนกันค่ะ ติดน้ำนะคะ
Okay.
กว้างโดยประมาณ 110 เมตรค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นนะคะ แล้วก็ที่จะ slope ลงไปโดยที่ไม่ต้องถมลงไปหาคลองพอดีค่ะ เดี๋ยวคลองแถบ ขวามือนะคะ เดี๋ยวจะเอารถแมคโครลอกออกนะคะแล้วจะสวยมากเลยค่ะ ที่ดินนะคะ เงียบๆธรรมชาติค่ะ แล้วก็วิวเขาใหญ่เลยค่ะ ของเรานะคะ เห็นไหมคะ เป็นวิวเขาใหญ่ล้อมรอบเลยค่ะ วันนี้อากาศดีด้วยค่ะ ฟ้ากำลังเปิดเลยนะคะ ที่ฝากไว้ด้วยนะคะ ที่ดินจำนวน 8 ไร่ค่ะ ขายในราคาไร่ละ 2 ล้านบาทค่ะ ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ สนใจติดต่อหาปูได้นะคะ 0924914374 แล้วก็อีกเบอร์นะคะ คุณสมานค่ะ 0923804583 ค่ะ
ไฟฟ้ามีด้วย
แล้วก็มีไฟฟ้าค่ะ
แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เหมาะนะ เหมาะมาก
Okay.
เหมาะสำหรับ ทำธุรกิจเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่ไม่แพง
ทำที่พักผ่อนแบบเงียบๆสงบค่ะ
ติดน้ำลำธารใสๆฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะก็ราคานี้
ราคานี้เน็ตๆนะคะไร่ละ 2 ล้านค่ะ
เจ้าของ เน็ตละเจ้าของไม่ ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้บอกผ่านนะเนาะ
ใช่ค่ะ
แกบอกว่าแก ราคานี้เลยจบ
พร้อมโอนนะคะพร้อมโอนค่ะ
พร้อมโอนเลย ก็ จากตัวอำเภอบ้านนาเนาะการเดินทางก็กรุงเทพถึงแปลงครับ ก็จากกรุงเทพถึงแปลงฮะพอมาถึง วิ่งเส้นนี้นะรังสิตนครนายกเนาะ
ใช่
รังสิตนครนายกก็วิ่งมาถึงตัวอำเภอบ้านนา เขาบอกอำเภอบ้านนาเลี้ยวซ้ายแล้วพี่ก็วิ่งตรงเลยก็ได้เนาะวิ่งตรงมาถึงตัวอำเภอบ้านนาเจอสี่แยกแล้วเลี้ยวซ้ายทิ้งฮะ แล้วก็ พอมาถึงจากสัก 500 เมตรจะเจอ3แยกเขาเรียกว่าขวาแก่งคอย หรือเส้น3ตอง2ฮะ หรือเส้นบ้านนาแก่งคอยฮะจากตัวอำเภอบ้านนาแก่งคอยถึงตำบลเขาเพิ่มถึงแปลงนะประมาณ15 กิโลโดยประมาณ 15 กิโลโดยประมาณฮะไม่ไกลฮะการเดินทางถึงแปลงจากรังสิต กรุงเทพนะประมาณ90 โลนะไม่ไกลพี่ไม่ไกลไม่ไกล80เศษ80 88 89 90สวยใหญ่ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้เนาะ จบคลิปเลยครับ
ที่ดินนะคะจำนวน 8 ไร่ค่ะ ขายในราคาไร่ละ 2 ล้านบาท ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ สนใจติดต่อนะคะ 092-491-4374 แล้วก็อีกเบอร์ 092-380-4583 ยังไงคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Okay. Yeah.
One eternity later.
เสียมาในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสียมานคนนี้ ไว้ใจเสียมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวยส่งมาเราจะพาร่ำรวยมีที่สวยๆอย่าลืมเสียมา ความซื่อตรง และจริงใจ มีให้ได้ 1,000,000% เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสียมานหาตลอด